สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก มา บัดทีนี้ติ โค้งสุดท้ายอย่างคักท่านผู้ชม มันจะหม่องใดล่ะ เดี๋ยวก็ฮู้ดอกว่าหม่องใดนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม พาหมู่เจ้ามาขอเป็นโค้งสุดท้าย เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ศรีบ้านสาหาบ้านลือดังทั่วโลกนะครับเนาะ น้ำห้วยขึ้น อ้าว เว้าเรื่องแม่ตะเคียนคือสิไปเกี่ยวกับน้ำห้วย เพราะว่ากำลังสิบอกว่าเพิ่นมีบันไดเจ็ดขั้นนะครับเนาะ บันไดเจ็ดขั้นของเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ผู้เพิ่นศรีบรรษาหาบ้านลือขึ้นลง ไปชำระร่างกายนะครับเนาะ โอ้ย ท่านผู้ชม บ่อยากพากย์ โค้งสุดท้ายเด้นี่ มื้อนี้พ่อทองแหล่มาหยังติ ที่แรกก็มานะครับนะ นั่น ได้ซื้อไหมเหรอ อยู่ฝั่งนั้นละนะครับเนาะ ที่แรกออนซอนมณี ที่สองก็พลอยมณี บัดนี้ได้ซื้อใหม่แล้ว แก้วมณี ว่านะ เดี๋ยวจัดเต็มมื้อแลงนะครับ โอ้ย จัดให้ 16 กันยานี่ โอ้ย เมื่อย เอาเบิ่ง ตุ้มเบิ่ง อันนี้ก็มีพ่อลุงสม เจ้าของนาเพิ่น ผมสิให้เพิ่นมาเขย่าเซียมซี เพราะว่านะครับเนาะ เพิ่นมาเลี้ยงนี่ล่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ล่ะ นี่นาเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ นี่หม่องแม่ตะเคียนอยู่นี่ล่ะ พ่อลุงสมนี่ครับเนาะ อ่ะ บัดนี้ติ
มันสมเด้
ฮะ โอ้ย ขออภัยครับเนาะ นี่ล่ะ พ่อทองแหล่คล้ายๆ กับว่า ขอโทษขออภัยนะ พ่อลุงน้อย โอ้ พ่อทองแหล่อยากตีได้เจ้า เอาก็สิ่งลืมอยู่ในนี่เนาะ ผมก็ยังบอกแล้วว่า บรรดาลืมในประเทศไทยนำผม อ่ะ ขอโทษขออภัยครับ ลุงน้อย ให้ลุงน้อยเพิ่น หน้าลุงน้อยเนาะ พ่อลุงสมอีก เพิ่นอยู่บ้านเหล่าติ้ว อ่ะ เพิ่นเคยมาเขย่าให้สามตัว เอา บัดนี้ติ พ่อทองแหล่คนเดิมมากับไผติ 5 กก 6107 5 กก 6107 นี่ กท พ่อทองแหล่คนเดิม ให้เข้าประจำ เพิ่นว่า 16 กันยานี่มีบ่หนอ พ่อทองแหล่นั่งข้างในเบิ่งแล้ว มีครับ เอา เป็นหยังจังว่ามี ผมไปเห็นเลข 17 ครับ เพราะว่ากทหลวงพ่อทองแหล่ 6107 บ่อยากพากย์ เอานะ น้ำห้วยขึ้น เดี๋ยวฮ้อนๆ เดี๋ยวอาบน้ำนี่ โตนน้ำ เอาเนาะ กระโดดน้ำเลย ไปขอพร้อมกันพร้อมเลย ฮ้อนเอา เห็ดเกิดอย่างหลายเพิ่นว่า ท่านผู้ชม เห็ด โอ้ ไปพ้อเพิ่นได้เครื่องกระตาเพิ่นว่า เฮ้ย เคยได้ติพ่อนะ บาท อ่ะ ไปขอพร้อมกันนี่ครับนะ ผู้เพิ่นสวยสดงดงาม ศรีบรรษาหาบ้านลือ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี โอ้ย นี่ อันนี้บ่ลุงน้อย บ่ลุงสมดอก มึงอ่านเอื้อนผิด ลำผิด อ่ะ นี่ครับนะ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี เพิ่นจะแม่นสวยสดงดงามอย่างคักท่านผู้ชม โอ้ย โค้งสุดท้ายของช่องพ่อทองแหล่นี่ ขอกับว่าลุงน้อยนี่ คักๆ กันน่ะ หลังราคาเป็นพันล้าน บ้านใหม่เพิ่นว่า นี่แล้วป้ายเพิ่น ด้า แม่ตะเคียนวรรณมณี อุ้ย เพิ่นสวยสดงดงาม ข่อยบ่เห็นดอก ข่อยเรียนตาผู้เฒ่าเนาะ อ่ะ ไปขอพวกเนี้ย ครับ ครับ ก็ตั้งห้วยไร่ก่อนนะ ไป ฮ้อนฮ้อน มีผู้สาวสองคนมานั่งเบิ่งพ่อทองแหล่ขอโชคขอลาภกิน ผู้สาวบ้านข่อยล่ะ ไป ไป พ่อทองแหล่ตั้งห้วยไร่ ไปท่านผู้ชม ไปขอพร้อมกันกับบักทองแหล่ขี้ดื้อๆ น้องๆ เว้าเสียงดังมาหาเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ผู้เพิ่นสีบัญชาหาบาลือย่างคัก โอ้ย บ่อยากพาก นั่งโอ้ย ยืนโอ้ยเด้นะครับเนาะ เดี๋ยวก็คารวะเพิ่นก่อน สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC เบื้องแหล่ทั่วโลก มา ปัจจุบันมาขอคักๆ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 คือเจ้าแม่ตะเคียนนี่ วรรณมณี แล้วก็เนาะ เพิ่นมาขอเที่ยวใดก็บ่เคยให้พ่อทองแหล่กลับบ้านมือเปล่า ลูกในบ้านหว่านในสวน เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี <coughs> เพิ่นว่าคันบักทองแหล่มาติ ยามใดก็ให้มันบักอันนี้นะครับเนาะ บัดที่นี่เพิ่นมีสองร่างครับ มีแต่ร่างสวยสดงดงามท่านผู้ชม บัดที่นี่เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปตอนหมู่เจ้านะครับเนาะ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 สิมาขอเลขธูป เลขเซียมซีนะครับเนาะ เลขเซียมซีสามตัว เลขเซียมซีสามตัว สองตัวนี่สิให้พ่อลุงน้อยเพิ่นเขย่าให้นะครับเนาะ ส่วนใหญ่นี่ สถานที่หม่องนี้นี่ คันเจ้าของนาเพิ่นนี่มาเขย่านี่เข้าเด้อ เห็นป้าเกสรกับพ่อลุงสมยศเข้าทั้งสองคนเลย อันนี้ก็ได้สามในย่านนี้ พ่อลุงหน่วย จัดขอเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ไปฝากไปตอนหมู่เจ้ากักกันนะ พ่อลุงสามตัวนะพ่อลุง สวัสดีท่านผู้ชมไป
สวัสดี
มาว่าคักกันนะ พ่อลุงหน่วย โอ้ย นี่แหละครับ ใจดีใจงามจ้ะ พ่อลุงหน่วย เดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ ก็คารวะเพิ่นจะก่อน เฮาจัง เดี๋ยวที่เป็นขั้นเป็นตอนไปแล้วก็เนาะ เลขเซียมซี เลขธูปซะแล้ว จะเป็นคักใส่ที่นี่ ใส่ละธูปข่อย เทียนข่อย ก็พอทองแล้ว เจ้าสิงลืมตัวแม่นบ่ อยู่นำผมบ่ได้ละ บักทองแหล่คนเดิมเนี่ยสิงลืม จุดเทียนแน่ อันพ่อลุงน้วย อยู่มีไฟบ่ นี่ไฟอยู่นี่ อยู่ก็ถามเจ้าซื่อดอก กันว่าบ่มีไฟก็เจ้าบ่กล้าเว้า อันแฟนเจ้าอยู่หั่นเนาะ
โอ้ย มี โอ้ย
แฟนมานำเด้อท่านผู้ชมนี่ เออ ข่าวบ่ได้เด้อนี่ ยังก็มีควายจักตัวก็ 15 พอนะ ควาย 15 ตัว บ่อยากพัก มา เออ เดี๋ยวจุดธูปจ้ะ เออ จุดธูปกันนะ เย็นๆ ไว้ก่อนท่านผู้ชม เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก ทั่วไทยนะครับ ด้านทั่วไทยเด้อนี่ อยู่สอง เดี๋ยวมื้อแลงจัดเต็ม ได้ซื้อใหม่แล้ว อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆ กันกับยายตะเคียนวรรณมณีพี่กับน้องเพิ่นนั่นละ ผู้เพิ่นผมว่าหาแต่ซื้อแล้วท่านผู้ชม เพิ่นได้ซื้อใหม่แล้ว ยังก็แก้ว
แก้วมณี
แก้วมณีเพิ่นนะ เจ้าลืมจะพลาดเด้อ จัดเต็ม แล้วกับเนาะ ผมไปจัดการเฮียนใหม่เพิ่นอย่างคักก็
สิได้มาอยู่นำกันพี้ละ
เพิ่นว่า พ่อลุงน้อยว่าหาสถานที่เพิ่นอยู่อยู่ แต่ว่าสิขอเพิ่นจักให้สามตัวจักก่อนจังสิผ่าน แล้วก็บ่ผ่านเด้ เสื้อใหม่เนาะ
ว่าซั่นบ่ได้มาเด้สิ
เอ้า เอาธูปคือเอาอันนั้น เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอา ผ่านเด้ ธูป โอ้ย ธูปข่อยก็กระเจิดกระจาย ท่านผู้ชม จะซาได้เด้อ เรียกธูปจ้ะ ถ้าหนึ่งเดือนนับถึงเก้าแล้วเอาออกไหม ทองแหล่คนเดิม โอ้ย ตาผู้เฒ่าเนาะ
ขึ้น ขึ้น ขึ้นเร็ว
ปู่ย่าจอมปลวก <coughs> ปู่ย่าจอมปลวกก็สิมาขอเป็นโค้งสุดท้ายกัน อันน้ำหงทุกไห้บ่นะ เดี๋ยวฝนตกมานี่
บ่ หงเด้
เซาสาแล้วบ่ เซาสาน้ำแล้ว
โอ้ย มันอยู่หั่นละ มันเรื่องที่คอยขึ้นมา
มาท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภพร้อม ผมพ่อทองแหล่คนเดิมกับพ่อลุงน้อยครับนะ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 นะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีผู้เพิ่นสีบ้านซาหาบ้านลือให้กว่านี้ดีกว่าไซมื้อนี้ผมช่องพ่อแต่คนเดิมพา FC ผู้ขาผู้บรรทับมาหากินลำบากมาขอโชคขอลาภเป็นคนสุดท้ายของบักทองแลขี้ดื้อลูกในบ้านหวานในสวนของเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีแล้วเนาะ คงสิบ่ลืมหรอกนะคำเว้าไว้ว่าบักทองแลคนเดิมมาแถวไหนก็ต้องให้มันอยู่แล้ว บ่เคยพลาดแล้วครับเนาะเอาผมขอขอบคุณเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีย้อนหลัง ที่ให้โชคให้ลาภกับ FC ผู้ขางวดที่ผ่านมาเนาะขอขอบคุณแทน FC ผู้ขาทั่วโลกเอาวันที่นี่ติ สิมาขอเป็นงวดใหม่แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับเนาะ16 กันยายน 2518 เป็นเลขเซียมซี่3ตัว กับ2ตัวก็สิขอเชิญเจ้าแม่ตะเคียน วรรณมณีลงมาปัจที่นี่ผมก้าวจบสิมาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาหนึ่ง ไปฝากไปตอนเพิ่นเป็นกำลังเป็นรางวัลใหญ่มีแต่แม่ตะเคียนวรรณมณีหูผู้เดียวโอ้ผู้เพิ่นหูทิพตาทิพหูล่วงหน้านะครับเนาะ16 กันยายนพ.ศ. 2518ผมคิดผมหวังว่า จะไม่ได้เขียนวรรณมณีบอกให้ ต้องแลขี่ดื้อคักๆกันนะผมผู้ชายของมันนี่แม่ผมคิดว่าปฏิวางสั้นนะผู้ชมใครก็คักสามตัวคือลูกไส้356กันนะ โอ้ยบักอันนี้ที่ตัวมันอยู่ดอกเอ้าผมคิดว่าผมสิวางสั้นครับเอ้า ผมขอขอบคุณล่วงหน้าละจัดให้ผู้ขาสามตัวตรงๆเปี้ยๆกินกินสาธุ คันสิร่วมกับฮัลังเสือกะ ไม่บริบายครับ แต่คนเดิมวะ คันสิร่วมปวดพลาดฮัลังเสืออุ้ยลองมีรอยยังเหลือพุดพุดต่อ คิดว่าออกไหมนะครับเนาะ
องอาจองอาจ องอาจ
อันนี้เพื่อนเขาเรียกว่าเด้อครับนะ
ง่ายเดี๋ยวจะให้เพิ่นไล่กลับมาให้ก็ได้
เดี๋ยวผมจะขอเชิญ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีให้มาหยิบเลขธูปอยู่ในกระป๋องชุด 16 กันยาก่อนโค้งสุดท้ายของช่องพระตำแหน่งคนเดิมไปว่าไปตอนหมูเจ้านะท่านผู้ชมเบิ่งคักๆกินเกณฑ์โค้งสุดท้ายจะพลาดนะครับเนาะเอา เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีจัดเต็มเต็มๆเปี้ยๆเดี๋ยวอยู่บ้านราคาพันกว่าล้านเชิญอันเดียวครับ
สาธุ
ปึ๊บ
เออได้แล้วได้แล้วเออ
ที่จริงนี่ตักเด้แต่ว่าเนาะ
เออเด่นออกมาให้เลย
โอ้โห ก็ลูกน้อยยืนยันว่าต้องข่อยตัวอะไรเจ้านะครับเนาะ เดี๋ยวผมช่วยเลยครับผมใส่พอลุงน้อยเขย่าเส้นซี่สามตัวสองตัวครับได้ท่านผู้ชม 16 กันยายนพ.ศ. 2568พอลุงน้อยจัดเลขให้ FC ของปอต้องแลคนเดิมทั่วโลกคักๆกันนะหยุดมองนี่หน้ามูเจ้าเนี่ยจัดให้พ้นซ้ายจะเป็นเขียนวันมานี่ครับ เอาสามตัวพอได้
เดี๋ยวเด้อออกตรงๆแม่นเอาสองตัวก่อนเนาะ เอาสองตัวก่อนเอาสาม
คือสูตรของพ่อทองแหล่นี่สามตัวก่อนนะครับนะ
สามสิ
สามก่อนครับอ่ะ
เอาสามตัว
ครับ
ขอสามตัวตรงเด้อ
หมายแรก ของเลขท้ายรางวัลที่ 1 เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีมอบให้พ่อลุงด้วยครับครับ หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีมอบให้พ่อลุงน้อยหมายแรกหมายเลข number one ครับหมายเลข 1อย่าลืมอย่าพลาดนะเอาพ่อลุงหมายที่สองครับ
เด้อเอามาที่สอง
แดงปาดปาดปาดโอ้ยพ่อลุงน้อยเอ๋ย ตัวแกว่าเราไม่นี่ หมายที่สองเลขท้ายรางวัลที่ 1เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีหมายเลข 7หมายเลข 7ครับร่วมกันเห็นบ่ผมบอกว่า17 17เอาวันที่สามตัดสินครับครับ
เออ
ปุ๊บปั๊บ ปาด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 พ่อทองแหล่เอ๋ยเจ้าคือคนหัวลุกอย่างคักแต่พ่อลุงน้อยเป็นงวดที่สามอย่างคักตัวนี้ช่วงกันเป็นช่วงพ่อทองแหล่คนเดิมเดี๋ยวใจเย็นตัวที่สามนี่ผู้ไปก้อนตัวดังไหมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวต้องเด็กตัวก้อน นี่นี่เฮ้ย
เสียบ
เราที่บอกไว้เลยแล้วก็แล้ว
นี่นี่นี่เสียบกล้วยนี่ก็ได้
พ่อใหญ่นี่เราที่บอกไว้เลยแล้วก็แล้วเอาตัดสินเคยบอกไงติโอ้มึงเจ้าก็ได้นะเอ้าไม้ตัดสินเดี๋ยวไม้ตัดสินครับได้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งไม้ตัดสินพ่อลุงน้อยเพิ่นมอบให้ญาติขับไปฝากไปต้อนแม่ตะเคียนวรรณมณีมอบให้ไปให้เพิ่นหมายเลขต่อจาก17มาหมายเลข <coughs> รุ่นเนาะ <laughs> 5 5ร่วมกัน175 175ท่านผู้ชม อย่าลืมอย่าพลาด6556มันก็ยังออกมาได้7557เป็นหยังสิออกมาบ่ได้อย่าลืมตัดพอลุงสองตัวขอเพิ่น175ครับนะ
เออ
สองตัวเจ้าแม่ครับจัดให้เพิ่นกลางๆแล้วมาลุงด้วยนี่แม่
เออนี่
เนาะครับเนาะ เอานั่ง ไม้ที่สอง เลขท้ายสองตัวข้างล่าง ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลข <laughs> 5ไม้แรกเขาเลขท้ายสองตัวไม่เลข5ครับบอกด้วยจัด จะเป็นตะเคียนวันมานีครับเอาเต็มเต็มเปี้ยเปี้ยเก๋เก๋มันจะไปกลับไปแก็บเชิญครับ
เออนี่เด้อวันนี้ เต็มเลยเด้อ
นั่ง ฟาดพอต้องเรียกเลย ข่อยพออยากนอนกินตกห่วย คือตกกันคักกันแน่ท่านผู้ชมเลขท้ายเราที่หนึ่งข้างบนเพิ่นให้สิ175บัดที่นี่เลขท้ายสองตัวข้างล่าง57 75คือเก่าอันนี้ก็เซเว่น เห็นป่ะ5775นี่คือเลขท้ายสองตัวจะไม่ได้เขียนวันมานีมอบโชคลาภไปฝากไปตอนหมู่เจ้า ผ่านพอลุงน้อยผ่านมาหาช่องไปต้องเรียไปฮอดไปถึงหมู่เจ้าคักคักสองตัวข้างล่างสามตัวรางวัลที่หนึ่งตรงๆเปียๆโอ้ยขนหัวลุกตั้งแต่
สาธุเด้อให้ ตรงๆเด้ อ
โอ้ตั้งด้วนตื่นขึ้นว่าเป็นขนหัวลุกอีกอย่างว่าแบบลุกต้นนี้นี่ต้นนี้โอ้ยจะไม่ได้เขียนวันมานีโอ้ยเอ๊ะขนหัว ผมลุกเพราะอีกอย่างบ่ล่ะมันได้ลูกว่าเลขมันตรงกันต้น สามตัวสองตัวตรงกันได้เอาขาน โอ้ขานกันนะ เลขท้ายสามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่16กันยายนพ.ศ. 2568เจ้าแม่ตะเคียนวันมานีมอบเป็นโค้งสุดท้ายให้กับผมช่องพ่อตะแหล่คนเดิมไปฝากไปตอนมือเจ้ากะกะกะเดิมนี่มันต้องแลนี่แม่เอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งตี175 175สองตัวกลาง57 57สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่าน ช่องพ่อตะแหล่คนเดิม ไม่สนับสนุนให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวการพนันทุกชนิดยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นหมู่เจ้าขนหัวลูกจางครับ อย่าลืมตัดโอ้ยนี่โง่ประจำเนาะ โอ้ลุงน้อย
เออ
เอา ตรงๆก็ดีละ
ตรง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 
ไปเจ็บสปอละเจ้าหาบหาบเดี๋ยวผมเรียกทู่พร้อมกันช่อเราหมายเลข3ปาดปาด นี่16 กันยานี่เนี่ย มันจัดเต็มจ้ะ โค้งสุดท้ายมันแล้วติ โอ้ยผมสงสัยเสียสามตัวผม <coughs> สงสัยเลยนี่ผมหรือว่าคิดว่าเดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวผู้ชม เดี๋ยวก่อน
สาม
เฮียค่อยแตกซะซะเลยโอ้ฮอดเอาตัวเขาว่าฮอดเอานี่เฮ็ดออกเลยครับเนาะบ้านหมูเจ้าเฮ็ดออกบ่ครับ <coughs> บ้านข่อยเขาว่าเอาเฮ็ดออกเลยบ้านหมูเจ้านี่เอานี่เฮ็ดออกบ่ เฮ็ดบ้านข่อยนี่ เอาเฮ็ดออกเลยนะครับเนาะ ปาดปาดปาด มาที่นี่ก็ธรรมรุ่นเรียกทูปพร้อมกัน พ่อลุงน้อย พ่อลุงน้อยให้โชคให้ลาภครับ ท่านผู้ชมนะครับนะ ทั่วหน้าทั่วตากัน โค้งสุดท้ายของช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ขอขอบคุณล่วงหน้าที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ หมู่เจ้าจะได้เป็นเศรษฐีใหม่กับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีผ่านเจ้าพ่อทองแหล่คนเดิม ลงแล้วเอ๋ย เอาเอ๋ยยังไงคนได้สามตัว แม่นอยู่ มาเบิ่งพร้อมกันครับ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็น่าท่านผู้ชม เว้าเสียงดังฟังชัดขี้ดื้อๆ เว้าเร็วๆ เว้าปากเปียกพูดมาก ปากเปียกนะครับเนาะ เพิ่นว่าพ่อทองแหล่ว่า
หนึ่งตัวน้องหันเนาะ
ครับ 175 เขียนที่หน้าเครื่องของ ตั้งหลายเขาตัวเดียวดิ นะครับเนาะ
บัดนี้มัน บัดอันสองตัวมัน 57 ให้เขา
ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ส่องเบิ่งเลขธูปก็หน้าไม่เบิดไป เดี๋ยวสิเบิ่งร่างเพิ่นให้นำ ว่าผมสิเห็นเลขอีหยังอยู่ในร่างเพิ่นบ่ ก็สิให้โชคให้ลาภ ก็เฮ็ดให้พ่อทองแหล่เห็น ไอ้ลูกในบ้านว่าในสวนเขาเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี อู้ ปาดปาด เอา เดี๋ยวสิบอกเลข อยู่ในร่างเพิ่น อยู่ในแขนเพิ่นเด้อ พ่อทองแหล่เห็นเลข 96 ตัวเดียวโดดๆ ข้อยได้บอกไปแล้วนะครับนะ 96 ออกมาบัดนี้ว่า บ่นี่นั่นเด้อ ว่าข้อยบ่ได้บอกเด้ เห็นเลขอยู่ 96 อยู่ในแขนเพิ่น ท่านผู้ชม นี่คือพ่อทองแหล่เห็น หรือว่าเพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ ได้เบิด นี่ครับ หุ่นนี่ที่ว่าผมว่าเพิ่นเชิดหน้า ใครๆก็ว่า ทุกงวดอยู่แล้ว ประมาณนั้นนะครับเนาะ ทุกงวดอยู่แล้วนี่ เสื้อผ้าเพิ่นนี่ชุดละล้าน นะครับเนาะ <coughs> สวยสดงดงาม ทั้งสัตว์ทั้งส่วน เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี เพิ่นมีสองร่าง ร่างนี่ก็นั่งแบบชนิดแบบ โอ้ย นี่ละ ยิ้มใส่พ่อทองแหล่ คือร่างนี่นะ ยิ้มใส่พ่อทองแหล่ประจำ นี่ละร่างเก่าเพิ่นนี่ แต่ว่าร่างใหม่นี่เพิ่นคล้ายๆกับว่าสามตัวอยู่แล้ว ไม่เคยพลาด ผมคิดว่านะครับเนาะ ปฏินี้ติ ช่องอีกเนี่ย พ่อทองแหล่คนเดิม หาพ่อเอกเบิ่งพ่อนะ อ่ะ ตามใจหมู่เจ้า อ่ะ ขอลอกแค่ไหนจังไดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเวลาร่างเดิมนี่ยิ้มใส่พ่อทองแหล่นี่บ่เคยพลาด บัดนี้มีสองร่าง โอ้ ร่างพ่อนะ มีสองร่างติ แข่งใส่สามตัวตัวเนาะครับเนาะ อ่ะ เบิ่ง นี่นะ บริเวณของเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับเนาะ สวยๆ งาม ก็คือนะครับว่าเห็นว่าเป็นแถวอยู่นะ อันนี้เป็นแถวอยู่นะ เห็นเคยท่วงบ่นอ เคยท่วงให้หมู่เจ้าว่าเป็นแถวอยู่นะ ท่วงอยู่แล้วข่อย 251 นั่น ง่ายๆ เด้อ ข่อยท่วง บ่อึด แต่ซ้ำนี่เจ้าก็ว่าหลายอยู่เนาะครับเนาะ คันเคยท่วงอีกนะ โอ้ย บ่อยากพาก เอา อันนี้ธูปเก่า หรือว่าผู้ใดมาจุดก็ตาม มีสิทธิ์ออกได้เบิด 432 อันนี้อีกอันหนึ่ง 372 โอ้ 8 เด้อเว้ย 872 นี่ของผมมาขอมันบ่หันนะผู้ชม เห็นล่ะ 36 แล้ว อย่าลืม 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าตัวสุดท้ายกันนะ เบิ่งยากๆ ตัวสุดท้าย จะไม่ได้เขียนวรรณมณี โอ้ย มันถ้าเหลือยากตัวนะครับเนาะ เดี๋ยวก่อน
โอ้ย มันลง มันหากินมันรอฟังกันล่ะ มันอยู่หั่นล่ะ แต่น้ำมันเย็น พุ่นมันขึ้นแล้ว ได้ผูกไว้อยู่บ่ ได้ผูกอยู่บ่อีนั่น เออ ไปไล่มันขึ้นในนั้นหั่น
อ่ะ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปพร้อม บ่ต้องเรียกคนเดิมกันนะ ผมว่าไปเบิ่งแล้วไป โทรไปอันพ่อลุงหน่วย
ยัง
บนโชว์บ่
เห็นเขาก็กำลังเห็นน้อยๆ คือสิมีจัง คือจังศูนย์
เอา แต่ว่าถ้าใช้เบิ่งมันยังค่อยว่า 8 เด้ แต่ว่าศูนย์ เอา เอา ท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งว่าสิเป็นเลขหยังครับนะ ตัวสุดท้าย แต่ว่าพ่อลุงหน่วยท้ายศูนย์ พอต้อง 8 ท้ายเลย ว้าว อ่ะ เอา 36 แล้วท่านผู้ชม คันหลังจากเบิ่งเลขธูปแล้วปิวนะครับเนาะ ให้เบิ่งกล้องอยู่นั่น ตัวตัดสินเพิ่น 8 บ่นอวันไป
คันบ่ 8 กับศูนย์นี่ละ
แม่นอยู่ เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ ผู้น้อย ผู้ที่เป็นแปดซะสิ
ย่านอยู่เด้อ เออ เออ เป็นต้องบัก
368
เออเออ
เนาะ
368 แม่น
เนาะ โอเค
368
เอาท่านผู้ชม คือหมู่เจ้าก็เบิ่งเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า 368 นะครับเนาะ เลขธูปเจ้าแม่ตะเคียน 368 ครับเนาะ อ่ะ บัดทีนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลา ผมนี่นั่งลาท่านี้นะครับ ผมยืนเบิ่งหั่นคือจังมันวินวินสิล้ม เอา ผมก็เลยนั่ง เอา เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีครับ บัดทีนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ขอขอบคุณเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ผู้เพิ่นศรีบรรษาหาบ่ลือ ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปต้อนเอฟซีของผู้ข้าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ แล้วเอาเลขธูปกะเบิ่งลงกันแล้วล่ะ บ่หันกะ 368 หรือ 398 แล้วเนาะ เลขเซียมซีกะ 175 หรือ 57 แล้วเนาะ เอฟซีผู้ข้า ผมพ่อทองแหล่คนเดิม หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ จากเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ผู้เพิ่นศรีบรรษาหาบรรลือให้สามตัวเปียๆ มาแล้ว มื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเด้อ ฮ้อน ผู้ข้า โอ้ ผู้ข้าว่าแล้ว ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาเอฟซีผู้ข้า ไปพักผ่อนไปกินข้าวเนาะ อ่ะ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดีครับ